7:52 นาทีนะครับ ขณะนี้ 7:52 นาทีครับ
ให้เขาบ้างก็ได้นะเนาะนี่เนาะ
เดี๋ยวจะมีนมมาให้นะครับ ฮะ น้ำบ่
บ้านอยู่ไกลไหมเนี่ย หมู่สองเนี่ย
หมู่สองนะครับ
ของเนาะ
สาธุครับ
ไม่น้อยสัญญาเนาะ
ไหนเนี่ย อ๋อ ทำเป็น
ที่วัดมี
แม่จับน้ำด้วยแม่ แม่เอามือแตะน้ำแม่คุณนู่นนะครับเอามือแตะน้ำแม่ครับ ผักหวานครับลูก
ผักหวาน
ผักหวานครับผักหวานป่าครับ
ไม่ต้องก้มหน้านะครับดูหลวงตาเลย
เนี่ยนี่บอกครับ
ค่ะน้ำก็เอาไปเป็นสิริมงคลนะคะ
เอานมมาให้ท่าน
เอา ถวายมั่ง นม
แม่ท่านมีผักหวานป่ามาถวายหลวงตานะครับ
จ้า
ชิมเลยครับนมไหมมีนมไหมมีนมไหมมีค่ะมีเอามาให้คุณยายหน่อย ทั้งเพชรเลยครับ ยายนี่เป็นมงคลเนาะ
ต่ำลงระดับนี้ครับคุณยายครับผม คุณยายครับผมแบบนี้ครับผม
ได้แล้วครับได้พอแล้วครับ
สาธุสาธุสาธุ
สาธุสาธุครับ
สาธุ เสริม
สวัสดียามเช้าครับทุกท่านทุกคนนะครับ
ปัตเตอร์ครับปัตเตอร์ครับ
หลวงตาเลยนะครับ
สาธุ
สาธุจังเลย น่ารักจังเลยน่ารักจังเลย
มาอีกแล้วรอบสองรอบสามแล้ว
รอบสามแล้ว
รอบสามแล้ว
ครับสาธุสาธุ
สวัสดีค่ะ
ครับ
ใช่ไหมคนที่เมื่อคืนวิ่งหน้าวิ่งหลัง เก่งจังเลย
วัดท่าฟ้าใต้ครับ
สาธุสาธุ จับของที่จะถวายนะครับจับเอานะครับยกไม่ได้จับเงยหน้าขึ้นครับ ชื่นชมบารมีหลวงตาเลยนะครับสาธุสาธุ
จับของยกขึ้นเลยทั้งหมดเลยเนาะ
มือหลวงตาเลยนะครับไม่ต้องก้มหน้านะครับผมไม่ต้องก้มหน้านะครับผมสาธุสาธุ
ถ้าแม่นี่หน่อยยกได้ยกครับ
สา
ยกได้ยกเนาะ
นะครับ
ยก
นะครับสำหรับท่านที่ยกนะครับหลวงตาผ่านไปแล้ววางเลยนะครับท่านที่ยกนะครับ
ครับนี่ก็เป็นบรรยากาศยามเช้านะครับ หลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฑโฒท่านได้จาริกธุดงค์นะครับมาถึง
พวงมาลัยเก็บไปบูชาที่บ้านนะครับผมเป็นสิริมงคลนะครับผมสาธุสาธ
บริเวณทางเข้าวัด บ้านุ ท่าฟ้าใต้นะครับยามเช้านี้นะครับ
สาธุสาธุ
ครับผม
จับไม่ได้ให้ยกเอานะยกไม่ได้ให้จับเอานะครับผม ถ้าของมันเยอะให้จับเอานะครับถ้าของเยอะให้จับเอานะครับผมนั่นแหละครับจับไว้ครับผมมือแตะไว้นะครับผมสาธุสาธุสาธุ
จับไว้เอามือจับไว้ จับไว้เด้อ ครับผู้หญิงจะไปใกล้หลวงตาเนอะเนาะเดี๋ยวจะโจมหลวงตาจะโจมไปเนาะ
สาธุ เอาเงยหน้าชื่นชมบารมีหลวงตาเลยนะครับผมไม่ต้องก้มนะครับผมไม่ต้องก้ม
ครับเอามือแตะไว้ ยก ก็ยกไว้ก็ ยกครับพ่อ
จับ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 สาธุสาธุ
ครับอันนั้นจับไว้เลย
สาธุ ชื่นชมบารมีหลวงตาเลยนะครับไม่ต้องก้มหน้านะครับไม่ต้องก้มหน้านะครับมือแตะของแล้วก็
อันนี้มันต้องยก อันนี้ยกเนอะครับผม
เงยหน้าขึ้นยิ้มให้หลวงตานะครับผมให้กำลังใจหลวงตานะครับผมสาธุไม่ต้องก้ม
อันนี้แตะไว้หมดเลย นะครับ
สาธุสาธุสาธุ
แตะไว้แม่แตะไว้จับก่อนเนอะจับก่อนเนอะ
จะจับมือครับมือจับของครับ
สิ่งของที่นำมาถวายจับไว้ก่อนนะครับ
จับไว้ก่อนนะครับจนกว่าหลวงตาจะผ่านไป สาธุสาธุสาธุ สาธุ
คนดีใจอย่างไร
ดีใจจนท่านร้องไห้เลยครับ
สาธุอ่ะมือแตกของยกของก่อนนะครับผมแตกกันด้วยครับมาติดกันด้วยครับผมนะครับผมนั่นนะครับผมสาธุสาธุสาธุ สาธุจับของด้วยคุณยายครับผมนั่นนะครับผมสาธุสาธุอาจารย์มือแตกของไว้ครับผมยายสาธุ สาธุสาธุ สาธุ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  สาธุสาธุสาธุ
โบราณสถานวิหารวัดท่าฟ้าใต้ครับนี่
น้ำสัญญาน้ำสัญญา
โบราณสถานวิหารวัดท่าฟ้าใต้ครับนี่จุดนี้นะครับ พี่เขาไปเบิ่งมายัง เป็นแบบไหน เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูครับโบราณสถาน วัดท่าฟ้าใต้นะครับ
นี่ซุ้มสร้างใหม่
วัดท่าฟ้าใต้นะครับ เดี๋ยวพาเข้าไปดูด้านในครับ นะครับเป็นโบสถ์เก่าแก่นี่เป็นพระธาตุ นี่พระหยกนะครับเป็นหยก เป็นโบสถ์เก่าแก่ นะครับพาญาติธรรมได้เข้ามามีโอกาสได้รับชม นะครับเนาะ ซึ่งผมก็ไม่เคยได้ชมนะครับนี่ก็เป็น ครั้งแรกนะครับที่ได้มีโอกาสได้เข้ามา ได้ถ่ายทอดให้ญาติธรรมทางบ้านได้รับชมกันด้วยนะครับเนาะ เป็นโบสถ์เป็นวิหารเก่าแก่ นี่ก็คือพระธาตุนะครับนี่พระธาตุ พระธาตุเลยนะครับ นี่ครับเป็นธาตุนะครับนี่ ก็ พาญาติธรรมเข้ามาชมนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับเนาะ ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับญาติธรรมและกดกระดิ่งไว้ เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทางช่อง YouTube นะครับ ตั้มดั้มซิ่งนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีทุกท่านทุกคนครับ